สวัสดีเจ้า มาถ่ายไม้ดอกไม้ประดับแหมนะเจ้า ดอกเข็ม งามกว่าเจ้า มีบอนด้วยนะเจ้า อันนี้ดอกบัวตอง ดอกบัวตอง ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอียงสามปอยบ่เคยเบ่งบาน บนลานพื้นดิน แต่นี่มาบานที่นี่นะเจ้าเนาะ อู้คล้าคล้า คล้าเจ้า งามขนาดเลยเจ้าอู้โชคดี เดินออกกำลังกายแล้วก็ มาแวะถ่ายบ้านบ้านญาตินี่เจ้าเนาะ ถ้าบ่ใช่บ้านญาติก็บ่กล้าเจ้ากลัวเพิ่นด่า เพราะบางคนเพิ่นก็ห่วงนะเจ้า ถ้าเรามาถ่ายจะอี้บางคนเพิ่นห่วง นี่ฮกหลงนะเจ้าเนาะ กวักมรกตโอ้มีทุกอย่างเลยเจ้า อันนี้อันนี้เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนนอก อันนี้เสน่ห์นางเสน่ห์มรกตนะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้านี่นี่นี่ปลูกแล้วรวยเจ้า อันนี้ก็ อันนี้ก็ฮกหลงเจ้ายังมาเปลี่ยนสีนะเจ้านี่ก็ฮกหลง อันนี้บอนสีโบราณนะเจ้าชื่อเออรู้จักชื่อแล้วแต่ลืมแล้วเจ้า เหมือนที่บ้านจะ นี่แต่นี่มันเป็นบ้านญาตินะ โอ้ปลูกแล้วรวยมีหลายต้นนะเจ้าปลูกแล้วรวย รวยนะเจ้าไม่ใช่โรยนะเจ้า รวย <laughs> รวยรวยร่ำรวยเจ้า ต้นนี้ก็งามนะเจ้าเนาะ นี่บอนบอนโบราณนะเจ้าเด้อแต่ชื่อเดี๋ยวมีเจ้าเห็นมีอยู่ทั่วไปเจ้ามีชื่ออยู่เจ้า บอนอะไรอย่างก็เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันมีคล้ายๆกันนะเจ้าเนาะ มีมันมีหลายชื่อนะเจ้าเนาะ แต่แถวบ้านแถวบ้านนี่จะมีบอนแบบนี้นักเจ้า แถวหมู่บ้านเนี่ย มุมดอกไม้ของเปิ้นนะเจ้าเนาะ นี่เหรอเจ้านี่ก็จัดงามเจ้า งามงาม สวยจังเลย นี่เปิ้นเลี้ยงป่าเจ้า เนาะ เลี้ยงป่าเจ้าเลี้ยงป่าทองเจ้า โอ้โหโชคดีจริงๆเนาะ มาเจอวันนี้คือเตือบ่ได้เข้าบ้านเปิ้นนะเจ้าเนาะ เจ้าของเปิ้น กำลังดูแลสวนผักเจ้า แต่เอิ้นมันแล้วเจ้าเอิ้นมันแล้ว มาดูป่านะเจ้าเนาะ อยู่มุมเดียวกันนะเจ้าเนี่ย มุมสวยๆบ้านเปิ้นก็งามงามเจ้า ดูป่าเห็นครั้งนะจะชอบดูป่าจ้ะ ดูใกล้ๆแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆนะเจ้าที่มารับชมเจ้า คลิปนี้ก็มีตัวอีนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตัวนะเจ้า จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเจ้า ทำคลิปแบบธรรมชาตินะเจ้าเนาะ เพื่อนๆเจ้าตัวอีนะเจ้าเนาะสวัสดีเจ้า